จารย์เอไอพาเลาะสวัสดีครับผม เลาะมาตัดต้นข้าวครับผม ตรงนี้นาแปดไร่ครับผม เพราะว่าวัชพืชต้นหญ้าขึ้นเยอะเหลือเกิน <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องตัดครับ เราก็อาจจะตัดต่ำนิดหนึ่งครับ เป็นการตัดต้นข้าวเลยครับผม เราไม่ได้ตัดใบข้าวครับ ก็มันมีเหมือนโรคใบแห้ง ก็เลยจำเป็นต้องตัดครับผม นี่ครับผม มันมีใบแห้งเนื่องจากว่าเราโหยดปุ๋ยแล้วไม่มีน้ำครับผม ต้นหญ้าก็ขึ้นเยอะครับผม เราจำเป็นต้องตัดกำจัดวัชพืช ให้ต้นข้าวได้แตกขึ้นมาใหม่ครับผม ตรงนี้ใบข้าวแห้งเยอะเลยครับผม นี่ครับผม เราจำเป็นต้องตัดให้ขึ้นมาใหม่ ก็ตรงนี้ยังมีความชุ่มชื้นยังมีน้ำขังอยู่เล็กน้อยครับผม แต่ว่าก่อนหน้านี้น้ำตรงนี้น่าจะแห้งหมด แต่ว่าฝนตกเมื่อไม่นานมานี้ครับผม สักสองวัน ก็ยังคงมีน้ำขังอยู่นิดนึง ดินตรงนี้ก็ยังคงชุ่มชื้นครับผม นี่ครับผม ช่วงนี้ต้นข้าวยังไม่แก่ตัวครับผม เราตัดสั้นได้ครับผม ดูครับ ตรงนี้เราตัดสั้นจุดจูเลยครับผม นี่ครับผม ก็จะช่วยในเรื่องของกำจัดวัชพืชได้ดีครับผม อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถือว่ามันกำจัดได้ดีอีกทางหนึ่งครับผม บางพื้นที่บางท่านเขาก็ฉีดยาครับ แต่ว่าเราเน้นที่การตัดก่อน แต่ถ้ามันกำจัดไม่ได้จริงๆครับผม ถ้าต้นหญ้ามันเยอะจริง เราจำเป็นต้องใช้ยากำจัดวัชพืชครับผม ตอนนี้น้ำในคลองยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าฝนตกทิ้งช่วงครับผม ตกไม่ตลอดก็เลยทำให้น้ำยังไม่เยอะครับผม ถ้าน้ำในคลองเยอะ ก็อาจจะไหลเข้าทุ่งนาของเรา แต่ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะครับผม นี่ แต่ว่าก็ไหลแรงอยู่ จารย์ เอ ไอ พาเลาะจัดให้จ้า